ชื่อเรื่องคำสาบานแห่งนาคินีณริมฝั่งแม่น้ำโขงอาณาจักรนาคอันลี้ลับแฝงตัวอยู่ใต้สายน้ำมาช้านาน ที่นั่น เจ้านางศรีสุบรรณธิดาแห่งพญานาคราชปกครองดินแดนนาคใต้บาดาล นางเป็นผู้มีจิตใจอ่อนโยนแต่ก็เปี่ยมด้วยพลังอำนาจแห่งเผ่าพันธุ์นาค วันหนึ่งเมื่อถึงคืนพระจันทร์เต็มดวง นางได้รับคำทำนายจากนักพรตเฒ่าผู้เฝ้าพิทักษ์นครนาค เจ้าจะต้องเผชิญชะตากรรมครั้งใหญ่ จะมีมนุษย์คนหนึ่งเข้ามาเปลี่ยนเส้นทางชีวิตของเจ้า หากเจ้าทำผิดคำสาบานหายนะจะเกิดขึ้นกับทั้งสองโลก ศรีสุบรรณแม้จะยังไม่เข้าใจความหมายของคำพยากรณ์ แต่ใจของนางก็เริ่มรู้สึกไม่สงบ ตั้งแต่นั้นมานางมักแอบขึ้นมาบนโลกมนุษย์เฝ้ามองดูพวกมนุษย์จากเงาไม้ริมฝั่งแม่น้ำโขง แล้วโชคชะตาก็นำพาให้นางพบกับไตรภพชายหนุ่มผู้มีดวงตาแน่วแน่และใจบริสุทธิ์ เขาเป็นนักเดินทางที่มาเสาะหาความลี้ลับของแม่น้ำโขง โดยโชคชะตาบันดาลให้ทั้งสองได้พบกัน แต่ทั้งไตรภพและศรีสุบรรณหารู้ไม่ว่า การพบกันของพวกเขาคือจุดเริ่มต้นของโชคชะตาอันยิ่งใหญ่ หลังจากคืนแรกที่ได้พบกันไตรภพยังคงไม่อาจลืมภาพหญิงสาวที่เขาพบเจอริมแม่น้ำโขงได้ เธองดงามราวกับเทพธิดาผิวขาวดั่งไข่มุกดวงตาคมกริบและลึกลับราวกับมีบางสิ่งซ่อนอยู่ คืนต่อมาเขากลับไปยังริมน้ำณจุดที่พบนางเป็นครั้งแรกหวังว่าจะได้เจอเธออีกครั้ง ท่านเป็นใครกันแน่ ไตรภพเอ่ยขึ้นกลางสายลมเย็นยามค่ำคืน จากเงามืดใต้ต้นไม้ศรีสุบรรณก้าวออกมานางมิได้ตั้งใจให้มนุษย์ผู้นี้ได้เห็นตัวตนของนางบ่อยนัก แต่ไม่รู้เพราะเหตุใดนางกลับอยากพบเขาอีก ข้าคือ ผู้ดูแลสายน้ำแห่งนี้ศรีสุบรรณตอบเสียงเรียบ ผู้ดูแล ไตรภพยิ้มบาง หากเป็นเช่นนั้นเจ้าคงเป็นภูตแห่งลำน้ำโขงกระมัง ศรีสุบรรณยิ้มบางๆไม่ปฏิเสธหรือยืนยันใดๆนางเพียงแต่ทอดสายตามองเขาไตรภพสัมผัสได้ถึงความลึกลับของหญิงสาวผู้นี้ แต่เขาไม่ได้รู้สึกกลัวแม้แต่น้อย ตรงกันข้ามเขากลับรู้สึกเหมือนต้องมนต์บางอย่าง ทั้งสองเริ่มสนทนากันทุกคืนใต้แสงจันทร์ นานวันเข้าไตรภพก็เริ่มรู้สึกผูกพันกับศรีสุบรรณโดยไม่รู้ตัว ส่วนศรีสุบรรณก็เริ่มรู้ใจตนเองว่านางรู้สึกยินดีทุกครั้งที่ได้พบเขา แต่สิ่งที่ทั้งสองไม่รู้คือความรักระหว่างมนุษย์และนาคเป็นสิ่งต้องห้าม และหากศรีสุบรรณละเมิดคำสาบานต่อเผ่าพันธุ์ของนาง นางอาจต้องเผชิญกับบทลงโทษที่น่าสะพรึงกลัว คืนแล้วคืนเล่าที่ไตรภพและศรีสุบรรณได้พบกันใต้แสงจันทร์ริมฝั่งแม่น้ำโขงบทสนทนาของทั้งสองค่อยๆลึกซึ้งขึ้นจากคำถามทั่วไปสู่เรื่องราวของชีวิต ความฝันและโชคชะตา ไตรภพเล่าว่าเขาเป็นชายหนุ่มนักเดินทางที่ออกตามหาความลี้ลับของโลก วันหนึ่งเขาได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับพญานาคในลุ่มน้ำโขง เขาจึงเดินทางมายังที่นี่เพื่อค้นหาความจริง ศรีสุบรรณฟังด้วยความสนใจแต่นางยังคงปกปิดตัวตนที่แท้จริงของตนเอง เจ้ารู้หรือไม่ว่ามีเรื่องเล่าของชาวบ้านที่นี่ ว่าพญานาคสามารถแปลงกายเป็นมนุษย์ และบางครั้งก็หลงรักมนุษย์ ไตรภพกล่าวยิ้มยิ้ม ศรีสุบรรณสะดุ้งเล็กน้อยแต่ยังคงแสร้งทำเป็นไม่รู้ แล้วเจ้าคิดว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่ นางถาม ข้าไม่แน่ใจ ไตรภพหัวเราะ แต่หากเป็นจริงข้าก็อยากพบพญานาคสักตนเผื่อจะได้รู้ว่าพวกเขามีหัวใจเหมือนมนุษย์หรือไม่ ศรีสุบรรณได้ยินเช่นนั้นนางกลับรู้สึกหนักใจเพราะแท้จริงแล้วนางก็คือพญานาคที่เขาตามมาหา แต่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นระหว่างพวกเขากลับเกินกว่าจะหักห้าม หากพญานาครักมนุษย์และตัดสินใจละทิ้งเผ่าพันธุ์ของตนเพื่ออยู่กับมนุษย์ จะต้องถูกลงทัณฑ์โดยอำนาจแห่งคำสาบานโบราณ แต่ศรีสุบรรณมิอาจห้ามใจนางได้เสียแล้ว นางเริ่มรักไตรภพโดยไม่รู้ตัว คืนหนึ่งขณะที่ศรีสุบรรณและไตรภพกำลังสนทนากันอยู่ริมแม่น้ำ ท้องฟ้ากลับมืดครึ้มเมฆดำเคลื่อนเข้ามาปกคลุมเหนือแม่น้ำโขง ลมพัดแรงราวกับมีบางสิ่งกำลังจะเกิดขึ้น ทันใดนั้นเสียงคำรามดังก้องขึ้นจากใต้น้ำ สายน้ำโขงเริ่มปั่นป่วน ศรีสุบรรณ เจ้าทำสิ่งต้องห้าม เสียงนั้นเป็นเสียงของพญาสุรศักดิ์บิดาของศรีสุบรรณผู้เป็นพญานาคราชแห่งลุ่มน้ำโขง ร่างอันยิ่งใหญ่ของพญานาคสีดำทองปรากฏขึ้นจากสายน้ำ ดวงตาของท่านเต็มไปด้วยโทสะ ไตรภพมองภาพเบื้องหน้าด้วยความตกตะลึง เขาเพิ่งรู้เดี๋ยวนี้เองว่าหญิงสาวที่เขารู้สึกผูกพันนั้น แท้จริงแล้วเป็นพญานาค ศรีสุบรรณเจ้ากำลังทำให้เผ่าพันธุ์ของเราต้องอับอาย เจ้ารู้หรือไม่ว่าความรักระหว่างมนุษย์กับพญานาคไม่มีวันเป็นไปได้ ศรีสุบรรณทรุดตัวลงต่อหน้าบิดาของนาง เสด็จพ่อข้ามิได้ตั้งใจละเมิดคำสาบาน แต่ข้ารักเขา คำกล่าวของศรีสุบรรณทำให้พญาสุรศักดิ์กริ้วหนักขึ้น สายน้ำโหมกระหน่ำรุนแรงเสียงฟ้าผ่าดังก้องไปทั่วลุ่มน้ำโขง ถ้าเช่นนั้นเจ้าจงเลือก หากเจ้าต้องการอยู่กับมนุษย์จงละทิ้งเผ่าพันธุ์ของเราและอย่ากลับมาอีก ศรีสุบรรณตัวสั่นเทานางต้องเลือกระหว่างความรักกับพันธะของเผ่าพันธุ์ ไตรภพเองก็ยืนตัวแข็งเขารู้ว่านี่คือบททดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขา ศรีสุบรรณคุกเข่าต่อหน้าพญาสุรศักดิ์นางน้ำตากลอเบ้านางรู้ดีว่าหากเลือกไตรภพนางจะต้องละทิ้งเผ่าพันธุ์ของตนไปตลอดกาลแต่หากเลือกกลับสู่เมืองบาดาลหัวใจของนางก็จะต้องแตกสลาย ไตรภพก้าวมาข้างหน้านางสายตาของเขาสะท้อนความไม่เข้าใจและเจ็บปวด เจ้าเป็นพญานาคจริงหรือ น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความสับสนศรีสุบรรณพยักหน้าทั้งน้ำตานางกลัวกลัวว่าเขาจะรังเกียจนาง แล้วที่ผ่านมาทั้งหมดมันคือเรื่องจริงใช่ไหม เจ้ารักข้าจริงหรือเปล่า ไตรภพถาม รักศรีสุบรรณตอบเสียงสั่นข้ารักท่านจากหัวใจของข้า ไตรภพมองนางนิ่งก่อนจะถอนหายใจลึก แล้วเขาก็หันไปเผชิญหน้ากับพญาสุรศักดิ์ ข้ามิได้ต้องการพรากนางไปจากเผ่าพันธุ์ของท่าน แต่ข้ารักนางจริงๆ และข้าก็พร้อมจะเผชิญกับทุกสิ่งเพื่ออยู่เคียงข้างนาง พญาสุรศักดิ์มองมนุษย์หนุ่มตรงหน้าอย่างพินิจพิเคราะห์ ดวงตาของเขาแน่วแน่ไร้ซึ่งความหวาดกลัวแม้ต้องเผชิญกับพญานาคราชผู้ยิ่งใหญ่ เจ้าคิดว่าเจ้าจะสามารถปกป้องนางได้หรือ พญาสุรศักดิ์ถามเสียงเย็น ข้าสัญญา ไม่ว่าฟ้าจะถล่มดินจะทลาย ข้าจะไม่ทอดทิ้งนาง ไตรภพกล่าวหนักแน่น พญาสุรศักดิ์นิ่งเงียบไปชั่วขณะ ก่อนจะเอ่ยขึ้น หากเป็นเช่นนั้นข้าจะให้โอกาสพวกเจ้า แต่พวกเจ้าจะต้องพิสูจน์ว่าความรักนี้คู่ควรแก่การฝ่าฝืนกฎแห่งเผ่าพันธุ์ ทั้งไตรภพและศรีสุบรรณมองหน้ากัน ก่อนพญาสุรศักดิ์จะเอ่ยต่อ ภายใน7 วันหากมนุษย์ผู้นี้สามารถฝ่าฟันบททดสอบของข้าได้ ข้าจะยอมรับในความรักของพวกเจ้า แต่หากเขาล้มเหลวศรีสุบรรณเจ้าจะต้องกลับสู่เมืองบาดาลและลืมเรื่องของมนุษย์ไปตลอดกาล เสียงฟ้าคำรามดังขึ้นราวกับเป็นพยานของข้อตกลงนี้ศรีสุบรรณตกใจนางไม่อยากให้ไตรภพต้องเผชิญกับอันตราย แต่ไตรภพกลับยิ้มบางๆและตอบว่า ข้าตกลง เช้าวันรุ่งขึ้นไตรภพได้รับภารกิจแรกเขาต้องเดินทางไปยังถ้ำอสูรที่ลึกเข้าไปในป่าทึบของลุ่มน้ำโขง ในถ้ำแห่งนี้มีศิลาจารึกโบราณที่ซ่อนความลับของเผ่าพันธุ์พญานาค ไตรภพจะต้องไขปริศนาในจารึกให้ได้ ถ้ำนี้เต็มไปด้วยอาถรรพ์และไม่มีมนุษย์คนใดสามารถเข้าไปแล้วกลับออกมาได้พญาสุรศักดิ์กล่าว แต่หากเจ้าทำสำเร็จนั่นหมายความว่าเจ้าคู่ควรกับลูกสาวของข้า ศรีสุบรรณกุมมือไตรภพแน่นนางไม่ต้องการให้เขาเสี่ยงชีวิต แต่ไตรภพเพียงยิ้มบางๆ อย่าห่วงเลยข้าจะกลับมา จากนั้นไตรภพก็ออกเดินทางเข้าสู่ป่าลึกเพื่อเผชิญหน้ากับบททดสอบแรกของเขา ไตรภพเดินลึกเข้าไปในป่าตามคำบอกของพญาสุรศักดิ์ ไม่นานนักเขาก็มาถึงถ้ำอสูรปากถ้ำกว้างใหญ่และมืดมิดราวกับกลืนกินทุกสิ่งที่เข้าไป ภายในถ้ำมีตำนานเล่าว่ามีวิญญาณอาฆาตสิงสู่อยู่ และผู้ใดที่เข้าไปโดยไม่มีหัวใจที่บริสุทธิ์ จะไม่มีวันได้กลับออกมา ไตรภพสูดลมหายใจลึกก่อนจะก้าวเข้าไป ทันทีที่ก้าวข้ามธรณีถ้ำอากาศเย็นยะเยือกก็ปกคลุมร่างเขา เปลวไฟจากคบเพลิงที่เขาถืออยู่สั่นไหวราวกับหวาดกลัวบางสิ่ง เจ้ามาทำอะไรที่นี่ มนุษย์ เสียงแหบพร่าดังขึ้นจากความมืดไตรภพหยุดชะงักดวงตาของเขากวาดมองไปรอบๆ จู่ๆเงาร่างมหึมาคล้ายอสูรโบราณก็ปรากฏขึ้น ดวงตาของมันแดงก่ำตัวสูงใหญ่จนแทบชนเพดานถ้ำ ข้ามาตามมหาศิลาจารึกแห่งพญานาค ไตรภพตอบเสียงดัง อสูรหัวเราะเสียงต่ำ ศิลานั่นไม่ใช่ของเล่นของมนุษย์ ถ้าเจ้าต้องการมัน เจ้าต้องผ่านบททดสอบของข้า ไตรภพกำหมัดแน่น แล้วบททดสอบของเจ้าคืออะไร ผืนถ้ำเริ่มสั่นสะเทือนอสูรโบราณกางแขนออกก่อนที่แท่นศิลาโบราณจะค่อยๆลอยขึ้นมาตรงหน้าไตรภพบนแท่นศิลามีอักษรโบราณจารึกอยู่ นี่คือบททดสอบของเจ้า อสูรกล่าว มีเพียงผู้ที่เข้าใจจิตวิญญาณแห่งพญานาคเท่านั้นที่จะสามารถอ่านมันได้ หากเจ้าอ่านผิดเพียงตัวเดียว เจ้าจะต้องติดอยู่ที่นี่ตลอดกาล ไตรภพรู้สึกถึงแรงกดดันมหาศาลแต่เขาก็ไม่อาจถอยหลังได้อีก เขาพยายามเพ่งมองตัวอักษรโบราณที่สลักอยู่บนศิลา มันเป็นภาษาของพญานาคซึ่งมนุษย์ธรรมดาไม่อาจเข้าใจได้ แต่โชคดีที่ก่อนหน้านี้ศรีสุบรรณเคยสอนเขาเกี่ยวกับอักษรพญานาคบางตัว ข้าจะลองอ่านดู ไตรภพพึมพำก่อนจะเริ่มออกเสียงช้าๆ โอม นะโมนาคะราชะปรากฏนาคีวิสุทธิสถิตนิรันดร์ทันใดนั้นศิลาจารึกเริ่มเรืองแสงตัวอักษรเปล่งประกายสีทองลอยขึ้นสู่กลางอากาศ อสูรจ้องมองเขาด้วยสายตาหน้าพิศวง เป็นไปไม่ได้ มนุษย์ผู้นี้สามารถอ่านอักษรศักดิ์สิทธิ์ได้ แสงจากศิลาจารึกสาดกระจายไปทั่วทั้งถ้ำก่อนที่มันจะค่อยๆแตกออกเผยให้เห็นแก้วผลึกสีเขียวเรืองแสงอยู่ภายใน เจ้าได้ผ่านบททดสอบแล้ว อสูรกล่าวด้วยเสียงเคร่งขรึม จงนำแก้วผลึกนี้ไปให้พญาสุรศักดิ์ มันคือกุญแจสำคัญของเจ้าสู่บททดสอบถัดไป ไตรภพรับแก้วผลึกมาไว้ในมือมันให้ความรู้สึกอบอุ่นและเต็มไปด้วยพลังลี้ลับ ข้าขอขอบคุณ ไตรภพกล่าวพร้อมโค้งคำนับอสูรก่อนจะรีบเดินออกจากถ้ำมุ่งหน้ากลับไปหาศรีสุบรรณ ขณะที่ไตรภพกลับมาถึงริมแม่น้ำโขงศรีสุบรรณก็กำลังรอเขาอยู่นางวิ่งเข้ามาหาเขาพร้อมน้ำตาแห่งความยินดี ท่านกลับมาแล้ว ไตรภพยิ้มและยื่นแก้วผลึกให้นาง ข้าผ่านบททดสอบแรกแล้ว แต่ขณะที่ทั้งสองกำลังยินดีจู่ๆสายน้ำโขงก็ปั่นป่วนผิดปกติเมฆดำเริ่มก่อตัวขึ้นบนท้องฟ้า จากใต้แม่น้ำโอรสพญานาคตนหนึ่งปรากฏกายขึ้น ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความโกรธแค้น ศรีสุบรรณ เจ้าเลือกมนุษย์ต่ำต้อยแทนที่จะเลือกข้าอย่างนั้นหรือ ศรีสุบรรณเบิกตากว้างพญากันหา ท่านมาทำอะไรที่นี่พญากันหาเป็นโอรสของพญานาคอีกตระกูลหนึ่ง เขาหลงรักศรีสุบรรณมานานแต่ศรีสุบรรณกลับปฏิเสธเขาซ้ำแล้วซ้ำเล่า ข้ามาเพื่อยุติเรื่องไร้สาระนี้พญากันหาคำราม ข้าจะไม่ยอมให้เจ้าฝ่าฝืนกฎของพญานาคเพราะมนุษย์คนหนึ่ง ศรีสุบรรณยืนขวางหน้าไตรภพ ท่านไม่มีสิทธิ์มายุ่งเกี่ยวกับข้า พญากันหาหัวเราะเย้ยหยัน เช่นนั้นข้าจะทำให้เจ้าเห็นเองว่า มนุษย์ไม่มีวันเอาชนะพญานาคได้ ทันใดนั้นพญากันหาพุ่งเข้าหาไตรภพด้วยความเร็วสูง พร้อมกับพลังอำนาจมหาศาล พญากันหาพุ่งเข้าใส่ไตรภพด้วยความเร็วราวสายฟ้า แผ่นดินสะเทือนเลื่อนลั่นสายน้ำโขงปั่นป่วนราวกับโกรธเกรี้ยว ไตรภพตั้งตัวแทบไม่ทันแต่ก่อนที่เขาจะถูกโจมตีศรีสุบรรณก็กางแขนขวางหน้า หยุดเถอะพญากันหา ท่านไม่จำเป็นต้องทำเช่นนี้พญากันหาหัวเราะเย็นชา เจ้าคิดว่าข้าจะปล่อยให้เจ้าอยู่กับมนุษย์ต่ำต้อยนี้อย่างนั้นหรือ พญากันหาฟาดหางของเขาใส่พื้นดินทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนมหาศาล ไตรภพถูกกระแทกกระเด็นออกไปหลายวา ไตรภพศรีสุบรรณร้องลั่นก่อนจะหันกลับไปจ้องหน้าพญากันหาด้วยแววตาโกรธเกรี้ยว หากท่านยังไม่หยุดข้าจะขอสู้กับท่านเอง พญากันหาสยะยิ้ม แล้วเจ้าคิดว่าตัวเองจะสู้ข้าได้งั้นหรือ ศรีสุบรรณกำมือแน่นนางไม่อาจปล่อยให้ไตรภพบาดเจ็บอีกต่อไป นางหลับตาลงก่อนจะร่ายมนตราของพญานาค ทันใดนั้นน้ำในแม่น้ำโขงก็แยกออกเผยให้เห็นวงแหวนเวทศักดิ์สิทธิ์ที่เปล่งแสงสีทอง พญากันหาชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน เจ้าจะกล้าขัดข้าเพื่อมนุษย์คนนี้จริงๆหรือศรีสุบรรณ ศรีสุบรรณลืมตาขึ้นแววตาของนางแน่วแน่ข้ารักเขาและข้าจะไม่ให้ใครมาทำร้ายเขา ไตรภพที่บาดเจ็บอยู่ค่อยๆลุกขึ้น แม้ร่างกายจะปวดร้าว แต่หัวใจของเขากลับรู้สึกถึงพลังอันแรงกล้าของศรีสุบรรณ เจ้าจะเลือกทางนี้จริงๆ หรือศรีสุบรรณ เสียงหนึ่งดังขึ้นจากฟากฟ้า ทันใดนั้นกลุ่มเมฆดำก็แหวกออกพญาสุรศักดิ์เสด็จลงมาจากสวรรค์ แววตาของพระองค์เต็มไปด้วยความเคร่งขรึม พญาสุรศักดิ์กวาดตามองไปยังทุกคน ก่อนจะเอ่ยขึ้น ความรักของมนุษย์กับพญานาคเป็นสิ่งที่ท้าทายโชคชะตา หากพวกเจ้าเลือกทางนี้จริงๆ ก็ต้องผ่านบททดสอบสุดท้าย ศรีสุบรรณมองบิดาของนางก่อนจะกล่าวด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ท่านพ่อข้ายอมทำทุกอย่างเพื่อพิสูจน์ว่าความรักของเราบริสุทธิ์ พญาสุรศักดิ์พยักหน้าก่อนจะเหยียดพระหัตถ์ไปยังไตรภพ มนุษย์หนุ่มหากเจ้าปรารถนาจะอยู่กับบุตรสาวของข้า เจ้าจะต้องพิสูจน์ตนเองให้ได้ด้วยการเอาชนะข้าเอง คำกล่าวของพญาสุรศักดิ์ทำให้ทั่วทั้งป่าตกอยู่ในความเงียบ ไตรภพเบิกตากว้าง เขาจะต้องสู้กับพญานาคผู้ยิ่งใหญ่จริงๆหรือ ไตรภพยืนเผชิญหน้ากับพญาสุรศักดิ์ใจเต้นระรัว ท่านพ่อศรีสุบรรณร้องเสียงหลง เหตุใดท่านต้องให้เขาสู้กับท่านด้วย พญาสุรศักดิ์เหลือบมองบุตรสาวก่อนจะกล่าวเสียงเรียบ เพราะหากเขาไม่มีความกล้าหาญและจิตใจที่มั่นคงเพียงพอ ก็ไม่มีค่าคู่ควรกับเจ้า ไตรภพสูดลมหายใจลึกเขารู้ว่าต่อให้วิ่งหนีก็คงไม่มีวันได้อยู่กับศรีสุบรรณอีกต่อไป ข้าจะรับการทดสอบของท่านพญาสุรศักดิ์พยักหน้าก่อนที่ร่างของพระองค์จะค่อยๆแปรเปลี่ยนเป็นพญานาคขนาดมหึมา ดวงตาสีทองเรืองรองเสียงขู่คำรามของพระองค์ทำให้สายน้ำในแม่น้ำโขงเดือดพล่าน หากเจ้าทำให้ข้ายอมรับได้เจ้าจะได้ศรีสุบรรณไป แต่หากเจ้าล้มเหลว เจ้าจะไม่มีวันได้พบหน้านางอีก ไตรภพกำหมัดแน่นแม้ร่างกายจะสั่นสะท้านต่อพลังอันยิ่งใหญ่ แต่จิตใจของเขากลับแน่วแน่เขารู้ว่าเขาต้องใช้สิ่งที่เขามี ไม่ใช่กำลังแต่เป็นหัวใจที่บริสุทธิ์ ข้าจะไม่สู้กับท่าน ไตรภพตะโกนพญาสุรศักดิ์ชะงักไปครู่หนึ่ง ข้าจะพิสูจน์ตัวเองด้วยวิธีอื่น ไตรภพกล่าว ข้าไม่ต้องการต่อสู้เพื่อความรัก ข้าต้องการแสดงให้ท่านเห็นว่า ข้าจะปกป้องศรีสุบรรณได้โดยไม่ต้องทำร้ายใคร ศรีสุบรรณจ้องมองไตรภพน้ำตากลอเบ้าหัวใจของนางเต็มไปด้วยความหวัง พญาสุรศักดิ์นิ่งไปครู่หนึ่งก่อนที่พระองค์จะกลับร่างเป็นมนุษย์ แววตาของพระองค์ดูอ่อนโยนขึ้น เจ้ากล้าหาญและเฉลียวฉลาด พญาสุรศักดิ์กล่าว เจ้าเลือกที่จะไม่สู้แต่กลับใช้หัวใจพิสูจน์ตัวเอง เจ้าสมควรได้รับโอกาส ศรีสุบรรณรีบวิ่งเข้าหาไตรภพ ท่านพ่อ ท่านยอมรับเขาแล้วใช่ไหม พญาสุรศักดิ์พยักหน้า ข้าจะยอมให้เจ้าสองคนได้อยู่ร่วมกัน หลังจากผ่านบททดสอบไตรภพได้รับอนุญาตให้เข้าไปในนครบาดาล พิธีสมรสระหว่างเขากับศรีสุบรรณถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ พญาสุรศักดิ์มอบพรให้พวกเขาและเหล่าพญานาคทั้งหลายต่างแสดงความยินดี แต่มีเงื่อนไขหนึ่งข้อ เจ้าต้องเลือก พญาสุรศักดิ์กล่าว เจ้าจะอยู่ในนครบาดาลกับศรีสุบรรณตลอดไป หรือกลับไปยังโลกมนุษย์ โดยไม่มีวันได้พบกันอีก ไตรภพเงียบไปเขามองศรีสุบรรณนางเองก็มีน้ำตากลอเบ้า ท่านพ่อ ข้าจะไปกับไตรภพ ศรีสุบรรณเอ่ยขึ้น พญาสุรศักดิ์ชะงักไปก่อนจะพยักหน้า ถ้าเจ้าตัดสินใจเช่นนั้นข้าก็จะไม่ขัดเจ้า ไตรภพและศรีสุบรรณกลับขึ้นมาบนโลกมนุษย์ พวกเขาใช้ชีวิตร่วมกันอย่างมีความสุข แม้ศรีสุบรรณจะไม่ได้อยู่ในนครบาดาลอีกต่อไป แต่นางก็ยังคงมีพลังของพญานาคและใช้มันเพื่อช่วยเหลือผู้คน กาลเวลาผ่านไปตำนานของไตรภพและศรีสุบรรณถูกเล่าขานกันไปทั่ว เชื่อกันว่าหากใครไปยืนริมแม่น้ำโขงในคืนพระจันทร์เต็มดวง อาจจะได้ยินเสียงกระซิบของพวกเขา